ไตล์ American muscle นะพิกัดนี้เป็นพิกัดใหม่นะพิกัดเดิมจะเป็น ร้อยสิบสี่ พิกัดนี้เป็น ร้อยสิบเจ็ด แล้วราคายังราคาเดิม โยก็สวัสดีปีใหม่นะครับวัยรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็เปิดศักราชนะจ๊ะมาพบกับปีมังกรปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยอะไรที่ผ่านมาก็ให้ลืมมันไปเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับผมเริ่มต้นง่ายๆนะครับกับ Harley Davidson Breakout คันนี้เลย สี Black Denim นะครับเครื่อง ร้อยสิบเจ็ด สีโครมสวยงามสไตล์ American muscle นะครับสี่หน้านะครับเป็น Big Spoke ยี่สิบเจ็ด ก้านนะครับผมพร้อมกับซี่หลัง ยี่สิบเจ็ด ก้านเช่นกันสวยงามครับพักเท้าแบบ forward นั่งสบายสบายขี่ทางไกลไม่ต้องกลัวเมื่อยนะครับ เบาะรองนั่งนะครับผมสำหรับผู้ขับขี่และผู้ซ้อนนะครับแบบใหม่ลายสวยงามนะครับพร้อมโลโก้ Harley Davidson ตรงกลางนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อผมมาได้ครับเซลล์เฟียยินดีให้บริการเลยนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมอยากทราบโปรโมชั่นรุ่นอื่นนะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับที่ AAS Metro Harley Davidson นะครับสาขาพระรามสี่นะปีใหม่นี้หารถใหม่สักคันท้าร่วมหนาครับเดี๋ยวมาเจอกันที่ AAS Metro พระรามสี่รุ่นไหนแบบไหนสีไหนนะครับเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับผมยังมีรถพร้อมส่งมอบให้เสมอที่สำคัญย้ำนะครับราคาเป็นราคาเดิมพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่ AAS Metro พระรามสี่จ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ